สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ร่วมเฟรม สาวข้างกายลูก โบ ชญาดา อวดโมเมนต์อบอุ่น ถ่ายภาพร่วมเฟรม สาวข้างกายของลูกชาย น้องอชิ เรียกว่าหลายคนคงทราบกันดีว่าโบ ชญาดา มีพยานรักกับอดีตสามีฟลุกเกิกพลหนึ่งคน นั่นก็คือน้องอชิ ลูกชายเพียงคนเดียว ยิ่งโต ยิ่งหล่อตามรอยพ่อเป๊ะๆทำเอาฮือฮาไม่น้อย เมื่อก่อนหน้านี้โบ ชญาดาได้อวดภาพครอบครัว โดยมีสาวข้างกายลูกชาย ขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย โบ ชญาดาอวดโมเมนต์อบอุ่น ถ่ายภาพร่วมสาวข้างกายลูกชายน้องอชิ ระบุข้อความว่า รักสาวสาวสาว หรรษา แฟมิลี่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ